ตรงนี้ติดตั้งให้คืออยู่ในแบบหรือว่าเราอยากจะใส่ให้ลูกค้าเองคะ
มันต้องใส่พี่ไม่งั้นอากาศมันระบายไม่ออก มันมีที่ระบายอากาศออกอันนี้ผมใส่ให้ไม่ได้เสียส่วนต่างเลย
อ๋อต้องใส่ด้วย อ๋อ นี่แหละเขาชอบตรงที่แบบไม่ได้เสียส่วนต่างแล้วให้แบบความฟูนะปกติเราจะเห็นแบบห้องน้ำก็จะให้ชักโครกแล้วก็จะอ่างเป็นแบบ แขวนขาตั้งไม่ค่อยเป็นตู้เฟอร์นิเจอร์แบบนี้คือช่างให้ฟูแบบนี้เลยคือไม่ได้หลอกใช่ไหมกับราคานี้แล้วให้ฟูแบบนี้
ครับ ไม่หรอกครับเพราะบ้านหลังนี้เขาก็ดูมาจากใน YouTube เขาก็ผมก็ไม่ได้หลอกเขา
ก็ได้จริงตามนี้เลย
ใช่ครับ
ตู้นี้คือ รวมในราคาทั้งหมดเลยเหรอคะ
รวมเลยอันนี้ไม่เสียตัวต่างอันนี้ก็ไม่เสีย
ให้เครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหปกติเราจะเห็นเป็นแบบนี้หรือว่าแบบบานผัก
ก็เอามันก็เป็นเหมือนบานอย่างนั้นนะพี่บานผักแต่แค่เรามากลับหัวให้มันออกแบบให้มันแบบว่ามันสวยหน่อยนะเวลา เตียงตั้งไงมันจะอยู่หน้าต่างมันอยู่บนหัวเตียงพอดีพี่
คือไม่ติดเนาะเวลาแบบเราเตียงตั้งปุ๊บถ้าเอาแบบยาวมันจะติดใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือหัวเตียงตั้งแค่นี้
ใช่
ก็ไม่ติดด้วย
ใช่ครับ
คือแบบว่าปรับเปลี่ยนตามสไตล์แล้วตรงนี้เป็นชั้นแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
วู้ ช่างกล้องมาแพนหน่อยเร็วตรงนี้เป็นชั้นแบบที่เก็บอะไรบ้างคะเดี๋ยวช่างเอามาอธิบายหน่อยค่ะ
ก็พวกเก็บช้อนเก็บมีดเก็บพวกอุปกรณ์เครื่องครัวพี่
ทำไมให้หรูจังคะหรือว่าทุกหลังให้แบบนี้หมด
เนื้อพึ่งมีหลังเนี่ยคือเขาเลือกมาพี่
อ๋อทุก
ใช่เขาเลือกมา มันเรื่องของเรามันอยู่ที่การเราคุยกันกับเจ้าของบ้านด้วยพี่
อ๋อเพราะโดยปกติเห็นแบบ ช่างอื่นๆเนาะเขาก็จะเห็นเป็นบานเปิดธรรมดาแต่อันนี้คือมีชั้นวางของใส่ซ้อนซ่อมใส่อะไรด้วยเป็นสัดเป็นส่วนได้ดีมากๆเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะช่างออมเนี่ยรับสร้างทั่วประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้กลับมาพบกับน้องเอ๋คนรักบ้านไซมเดิร์นทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะวันนี้น้องเอ๋พามาชมนะคะบ้านสวยๆนะคะบ้านกึ่งน็อกดาวน์ค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังนี้สร้างที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะที่ยืนข้างๆน้องเอ๋นะคะคือช่างออมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่นะคะผลงานของช่างออมเนี่ยคือเราถ่ายมาแล้วนะ3หลังหลายๆท่านบอกอยากจะดูผลงานช่างออมอีกนะคะน้องเอ๋อัปเดตให้แล้ววันนี้ก็อย่างที่บอกเลยเดี๋ยวเราไปคุยกับช่างออมกันค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะช่างชื่ออะไรคะช่างออมแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อออมครับอายุ25ครับเป็นคนนครสวรรค์ครับ
ค่ะหลังนี้สวยมากเลยนะคะเป็นแบบสไตล์อะไรคะ
สไตล์โมเดิร์นมินิมอลครับ
โมเดิร์นมินิมอลแล้วหน้ากว้างเท่าไหร่คะหลังนี้
ใช่ครับ หน้ากว้าง 9.5 ครับลึกเข้าไป8เมตรครับ
แล้วความสูงของตัวบ้านล่ะคะ
7ยกพื้นขึ้นมา70เซนครับ
70 เซนค่ะประกอบไปด้วยกี่ห้องนอนและกี่ห้องน้ำคะ
2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงครับ
หลังสวยๆและหลังใหญ่ๆแบบนี้นะคะงบก่อสร้างเท่าไหร่คะ
950,000ครับ
950,000 ไปค่ะ สำหรับระเบียงนะคะมีหน้ากว้างเท่าไหร่คะ
กว้าง2เมตร ยาว5เมตร50ครับ
5 เมตร 50 ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องหรือว่าโทนสีเนี่ยคือใครเป็นคนเลือกนะคะ
ใช่ครับ เจ้าของบ้านเลือกหมดเลยครับ
เจ้าของบ้านเลือกหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วช่างออมเนี่ย รับสร้างที่ไหนบ้าง
รับสร้างทั่วประเทศครับ
แต่เราเห็นแบบหลักๆก็แบบตอนแรกไประยอง
ใช่ครับ
อันนี้ก็มาสมุทรปราการ
ใช่ครับ
มีแผนที่จะไปไหนต่ออีกไหมคะเนี่ย
กาญกับเชียงใหม่ครับ
โอ้โหคือไปทั่วประเทศจริงๆนะเดี๋ยวช่างแบบ
ใช่ครับ
ถ้ามีโอกาสก็จะได้ไปนะจะเห็นผลงานช่างเรื่อยๆหลายๆจังหวัดนะคะมีที่นั่งด้วยนี่ออกแบบมาใหม่หรือว่าแบบออกแบบเหมือนทรงที่แล้วคะ
ก็คล้ายๆกับทรงที่แล้วครับแต่ผมก็จะมาดัดแปลงนิดหน่อย
แล้วระยะสร้างเนี่ยค่ะของตัวหลังของช่างเนี่ยใช้เวลาในการสร้างเนี่ยกี่เดือนคะ
หลังนี้2 เดือนครับ
2 เดือน
2 เดือน
แล้วทำไมถึงเรียกว่ากึ่งน็อคดาวน์อะคะ
ก็รากฐานมันเป็นปูนนะพี่รากฐานมันก็เหมือนบ้านปูนเลย แต่โครงสร้างมันก็จะเป็นเหล็กเหมือนบ้านน็อคดาวน์ทั่วไป
อ๋อแล้วระยะการสร้างเร็วกว่า
เร็วกว่าครับเร็วกว่าบ้านปูน
อ๋อค่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ที่เรายืนอยู่เป็นบริเวณของห้องโถงมีความกว้างเท่าไหร่คะช่าง
ห้องโถงส่วนนี้กว้าง3 เมตรคูณ5 เมตร 50ครับ
แล้วกระเบื้องโหกระเบื้องลายสวยมากเลยเป็นลายไม้ด้วยไซส์60 คูณ 60แล้วก็ที่สำคัญเลยตรงนี้สามารถทำได้เป็น3ห้องนอนไหมคะช่าง
ครับ ได้ครับ
แล้วถ้าสมมุติแบบเขาต้องการ3ห้องนอนจะออกแบบแบบไหนให้เขาคะ
กั้นตรงนี้เลยพี่ ตรงเนี้ยสามารถได้อีกห้องหนึ่งแต่ว่ามันอาจจะเล็กไปหน่อยมันก็ได้แค่3
ค่ะ
คูณ 3
3 คูณ 3
ใช่ครับ
ก็เป็นมาตรฐานของห้องแล้วตรงนี้ก็เป็นห้องโถงไป
ใช่ครับ
ค่ะมีหน้าต่างให้หน้าต่างฟูมากอันนี้เป็นหน้าต่างบานใหญ่หน้าต่างบานผลัก มีใส่วงกบด้านในด้วยใช่ไหมคะตรงนี้ใส่บัวใส่บัวให้ด้วยแล้วก็ให้ปลั๊กนี่ให้กี่จุดคะเนี่ยปลั๊กใช้งาน
บัวครับ หลายจุดอยู่พี่ผมยังไม่ได้นับเลย
<laughs> เยอะจัด
ละเยอะอยู่
เยอะจัดใช่ไหมอ่ะ1 2 3 4แล้วกันมาทรงโถงนี้เนาะ
ใช่ครับ
4จุด แล้วก็โทนเป็นสีขาวส่วนไฟด้านบนล่ะคะ ให้เป็นไฟอะไรคะ
เป็นไฟดาวไลท์ครับ อันนี้ก็ของบ้านเขาเลือก
อันนี้ก็คืออยู่ในราคานี้ไหมหรือว่าเสียส่วนต่างเพิ่ม
อันนี้จะเป็นเจ้าของบ้านซื้อมาเดี๋ยวผมติดตั้งให้ฟรีผมเดินสายให้ฟรี ผมจะมีไฟดาวไลท์
เป็นไฟดาวไลท์ LED ให้เท่านั้นเองแต่ส่วนที่แบบต่อเติมอยากจะได้ความแบบหรูหราหน่อยก็ซื้อมาเดี๋ยวช่างออมติดให้ไม่ได้คิดเพิ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ ติดให้ฟรีเลยครับใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องแรกกันก่อนดีกว่าห้องนอน เข้ามาเลยค่ะ สำหรับห้องนอนห้องที่1มีความกว้างเท่าไหร่คะ
3 คูณ 4ครับ
3 คูณ 4โหดูดีหน้าต่างเขาแบบให้ฟูมาก
3 คูณ 4 นี่ก็มีปลั๊ก3จุด ทวิก2
ทำไมสไตล์แบบหน้าต่างแบบ แปลกจังเลยคะตรงนี้ไม่เหมือนใครเลย ปกติเราจะเห็นเป็นแบบนี้หรือว่าแบบบานผลัก
ก็เอามันก็เป็นเหมือนบานอย่างนั้นนะพี่บานผลักแต่แค่เรามากลับหัวให้มันออกแบบให้มันแบบว่ามันสวยหน่อยนะเวลา เตียงตั้งไงมันจะอยู่หน้าต่างมันอยู่บนหัวเตียงพอดีพี่
คือไม่ติดเนาะเวลาแบบเราเตียงตั้งปุ๊บถ้าเอาแบบยาวมันจะติดใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือหัวเตียงตั้งแค่นี้
ใช่
ก็ไม่ติดด้วย
ใช่ครับ
คือแบบว่าปรับเปลี่ยนตามสไตล์ ของแบบบ้านไปโอ้โหทำไมไฟอันนี้ก็คือรวมของเราหรือว่าพี่เจ้าของบ้านซื้อมาเพิ่มคะเนี่ยตรงกลาง
ตรงกลางพี่เจ้าของบ้านเขาซื้อมาเพิ่มครับ
โดยปกติในห้องนอนเราให้กี่จุดคะ
สองจุดครับคือใช่ครับ
2จุดแบบนี้เลย 2จุดก็สว่างแล้วนะคะสำหรับภายในห้องนอนห้องใหญ่เนี่ยก็จะมีห้องน้ำด้วยเดี๋ยวช่างออมพาไปชมในห้องน้ำหน่อยค่ะ
แต่ไฟยังเปิดไม่ได้
เดี๋ยวเราส่องไฟด้วยตัวเราเองนะคะสำหรับห้องน้ำนะคะมีความกว้างเท่าไหร่คะ
2 คูณ 2เมตรครับ
2 คูณ 2 เมตรปูกระเบื้องให้สุดเลยมี
ใช่ครับ
ช่องระบายอากาศ
ใช่ครับ
มีชักโครกให้ แล้วก็มีตู้นี้คือ
ใช่ครับ
รวมในราคาทั้งหมดเลยเหรอคะ
รวมเลยอันนี้ไม่เสียตัวต่างอันนี้ก็ไม่เสีย
ให้เครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห คุ้มมากนะคะสำหรับแบบเครื่องทำน้ำอุ่นก็โหยี่ห้อแบบก็ปาไป 4-5 พันแล้วมั้งนะคะเนี่ย
ครับ
<laughs> ยี่ห้อนี้แล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศด้วยมีไฟมีทุกอย่างให้ครบก็คือไม่ได้เสียส่วนต่างเลยพวกราวจับอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถือว่าคุ้มมากนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเราถ่ายมาช่างออมเนี่ยผลงานมา3หลังแล้วบางท่านบอกว่า ต้องอย่างนี้นะคะทุกวันนี้ก็ช่างมีทั้งแบบมีทั้งดีและก็ไม่ดีให้เลือกนะคะแล้วที่สำคัญเราจะบอกเสมอว่าถ้าเรามาถ่ายหลังไหนบ่อยๆนะคะอันนั้นก็ ให้สร้างได้ <laughs> แต่ถ้าเราถ่ายหลังแรกบางท่านบอกโหทำไมไม่แนะนำมันสร้างให้เลยก็เราแค่ถ่ายหลังเดียวเราไม่รู้ฝีมือแต่เนี้ยคือเรามาถ่ายนะก็เห็นฝีมือแล้วก็เห็นผลงานด้วยนะคะต่อไปเลยค่ะห้องนี้เป็นห้องอะไรคะ
ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำเหมือนกัน
ห้องน้ำห้องโถง
2 ห้องนอน2ห้องน้ำนะช่างออมพาไปชมในห้องน้ำเลยค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเหมือนห้องนู้นนะพี่แต่ว่ามันจะมีพัดลมดูดอากาศทั้งหมด
ตรงนี้ติดตั้งให้คืออยู่ในแบบหรือว่าเราอยากจะใส่ให้ลูกค้าเองคะ
มันต้องใส่พี่ไม่งั้นอากาศมันระบายไม่ออก
อ๋อต้องใส่ด้วย
มันมีที่ระบายอากาศออกอันนี้ผมใส่ให้ไม่ได้เสียส่วนต่างเลย
อ๋อ นี่แหละเขาชอบตรงที่แบบไม่ได้เสียส่วนต่างแล้วให้แบบความฟูนะปกติเราจะเห็นแบบห้องน้ำก็จะให้ชักโครกแล้วก็จะอ่างเป็นแบบ แขวนขาตั้งไม่ค่อยเป็นตู้เฟอร์นิเจอร์แบบนี้คือช่างให้ฟูแบบนี้เลยคือไม่ได้หลอกใช่ไหมกับราคานี้แล้วให้ฟูแบบนี้
ครับ ไม่หรอกครับเพราะบ้านหลังนี้เขาก็ดูมาจากใน YouTube เขาก็ผมก็ไม่ได้หลอกเขา
ก็ได้จริงตามนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วระยะเวลาในการสร้างหลังนี้กี่เดือนคะเนี่ย
2 เดือนครับ
แล้วหลังคาช่างให้เป็นอะไรคะ
เออเป็นหลังคา single roof ครับ
ให้เป็น single roof เหมือนกัน
ใช่ครับ
ข้อดีของ single roof อีกสักรอบนึงเผื่อใครยังไม่เคยแบบคุยกัน
ก็คือว่าสวยงามโอกาสรั่วซึมน้อยแล้วก็แข็งแรงครับ
แข็งแรงทนทาน
ใช่ครับ
มะพร้าวตกเป็นไงบ้าง
ก็ไม่ขนาดผมว่าไม่เป็นไรอะ
ค่ะ ต่อกันเลยค่ะสำหรับห้องนอนห้องที่2ค่ะมีความกว้างเท่าไหร่คะ
3 คูณ 4เหมือนกันครับ
3 คูณ 4โอ้โหแต่ละห้อง3 คูณ
ใช่
4นี่คือกว้างแล้วนะเพราะปกติเราจะเห็นห้องว่า3คูณ3 3 3.5คูณ 3.5 อะไรประมาณนี้ มีสายแอร์ด้วยอันนี้คือสายแอร์นี่คือเราแบบทำให้เขาพร้อมเลย
ใช่ ใช่ครับ
กึ่งน็อกดาวน์ที่เราบอกว่าผนังนี่ใช้เป็นอะไรนะคะ
เป็นสมาร์ทบอร์ดครับความหนา8มิล
อื
แล้วก็เป็น
แล้ว ค่ะแล้วระยะในการทำของเราเนี่ยมีการรับประกันไหมคะ
มีครับผมรับประกันโครงสร้าง5ปีรับประกันรั่วซึมหลังคาปีหนึ่งครับ
เราชอบตรงที่ประตูอะทุกๆประตูของช่างออมเนี่ยคือให้มีสต็อปประตูด้วยทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ดีมาก เนาะเวลาแบบลมพัดตึง <laughs> ไม่ต้องแบบว่าคอยจับประตูหรือเปล่าอะไรแบบนี้อันนี้คือสำหรับห้องครัวเรามาดูห้องครัวดีกว่าห้องสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับห้องครัวค่ะช่างออมค่ะมีความกว้างยาวเท่าไหร่คะ
3คูณ3ครับ
3 คูณ 3โอ้โหใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะเป็นเพราะโทนสีด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะที่ทำให้แบบบ้านสว่าง
ใช่ครับ
ค่ะแล้วช่างออมให้อะไรบ้างคะสำหรับห้องครัว
ก็ให้ทุกอย่างเลยครับยกเว้นเตาแก๊สกับที่ดูดควันนี่เจ้าของบ้านเขาซื้อมา
นี่ทุกอย่างให้ดีนะหมายถึงตู้แขวนด้วยเหรอคะ
ตู้แขวนด้วยครับ
ก่อเคาน์เตอร์ให้ด้วย
ใช่ครับ
มีซิงค์มีบานซิงค์แบบนี้ แล้วตรงนี้เป็นชั้นแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
วู้ ช่างกล้องมาแพนหน่อยเร็วตรงนี้เป็นชั้นแบบที่เก็บอะไรบ้างคะเดี๋ยวช่างเอามาอธิบายหน่อยค่ะ
ก็พวกเก็บช้อนเก็บมีดเก็บพวกอุปกรณ์เครื่องครัวพี่
ทำไมให้หรูจังคะหรือว่าทุกหลังให้แบบนี้หมด
เนื้อพึ่งมีหลังเนี่ยคือเขาเลือกมาพี่
อ๋อทุก
ใช่เขาเลือกมา มันเรื่องของเรื่องมันอยู่ที่การเราคุยกันกับเจ้าของบ้านด้วยพี่
อ๋อเพราะโดยปกติเห็นแบบ ช่างอื่นๆเนาะเขาก็จะให้เป็นบานเปิดธรรมดาแต่อันนี้คือมีชั้นวางของ
ใช่
ใส่ซ้อนส้อมใส่อะไรด้วยเป็นสัดเป็นส่วนได้ดีมากๆเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะช่างออมเนี่ยรับสร้างทั่วประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยังไม่ได้เบอร์เลยขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยค่ะ
094ครับ492 3989ครับ
เบอร์นี้ติดต่อได้ทุกเขาเรียกว่าทุกเวลาเลยไหมหรือว่ามีเบอร์สำรองไหมคะ
ใช่ครับ มีเบอร์นี้เบอร์เดียวครับเบอร์ผม
เบอร์เดียวนะขออีกรอบค่ะ
094 492 3989
ค่ะวันนี้ พี่เอ๋กับน้องออมขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ชอบผลงานช่างออมก็สามารถโทรติดต่อให้ช่างออมไปสร้างได้ค่ะวันนี้น้องเอ๋ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ